อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เจอบ่อยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นการทดสอบไหวพริบของน้องๆนะคะ ในสายการบินที่จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นสายเอเชียในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะนาชอบถามก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ set scenario ปรับพนักที่นั่งไม่ได้สำหรับของผู้โดยสารนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเคสจริงที่มันเกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้ง เนื่องจากหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ เครื่องเรามีการเปลี่ยนเครื่องแล้วบางเครื่องอะเก้าอี้นั่งมันเสียแบบมันยังหาอะไรเปลี่ยนไม่ทัน เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้พักเลยอะค่ะแล้วพี่ช่างก็ซ่อมไม่ทันด้วย ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คืออย่างไรบ้างเอ่ยในกรณีนี้ กรรมการนะคะก็จะมีการถามเราค่ะ ถามแบบว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้โดยสารน่ะเขามาแล้วเขา เอนพนักที่นั่งไม่ได้แล้วมันโหมันเป็น flight ยาวอะเนาะเราก็ต้องลองเอาใจเขามาใส่ใจเราก่อนเนาะว่าแบบถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกยังไงนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ถ้าผู้โดยสารบ่นเรา ถ้าผู้โดยสารด่าโอ๊ยสายการบินแบบแย่จังเลยทำไมดูแลไม่ดีเอาเก้าอี้ที่แบบว่านั่งไม่ได้มาขาย หรือว่ากรณีที่ซีทเสียอย่างเงี้ยค่ะเนาะสิ่งที่เราทำได้เลยในฐานะที่เราเป็นลูกเรือจะทำยังไงคะ แน่นอนเราก็ต้องรับฟังนะคะ รับฟังผู้โดยสารอย่างนอบน้อม แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราพยายามหาทางแก้ไขค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งในเคสนะคะ ซึ่งอยู่ใน scenario ที่พี่กิกกี้จะสอนนะคะ ในคลาสเรียน Wing ของเราค่ะ จริงๆแล้วมีเป็นร้อยร้อยเคส scenario เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรียนกับพี่กิกกี้ก็จะรู้วิธีการแก้ไขอย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นไปแบบตามที่สายการบินมองหาค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่าให้ฟังแล้วก็แชร์ให้ฟังเนาะเป็นน้ำจิ้มแล้วก็ได้ความรู้ด้วย ต่อมานะคะ นอกจากที่เราจะรับฟังเขาอย่างเข้าใจไม่โกรธเขาแล้ว เรายังต้องพยายามแก้ไขปัญหา และเอาใจใส่ห่วงใยถามเขานะคะว่าเออถ้าอย่างนี้เราทำแบบนี้ได้ไหมคะ แบบนี้ได้ไหมคะ โดยกรรมการนะคะก็อาจจะมีเป็นการให้ role play มีการเป็น scenario เช่นกรรมการอาจจะ แซงนะคะแซงทำเป็นว่าโกรธเราเป็นผู้โดยสารคนนั้นค่ะนะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเขาก็จะแบบ acting นะแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยโอ๊ยแบบว่าเธอทำไมทำแบบนี้แบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือตอนที่พี่สมัครสายการบินอาสีม่วงนะคะ พี่ก็เคยเจอเคสแบบนี้ด้วยก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ คือตอนนั้น acting กันนะคะ role play กันทั้งตัวพี่เองนะคะ แล้วก็ท่านกรรมการด้วยก็สนุกดีค่ะนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากรรมการลองเช็คภาษาอังกฤษของเรานะคะ โดยการที่จะให้เราพูดภาษาอังกฤษในกรณีนี้ ว่าผู้โดยสารด่ามาแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาตอบว่าเราแบบนี้เราจะตอบยังไงนะคะ พี่ก็จะให้เป็น example นะคะที่สามารถจะใช้ได้นะคะ ก็คือ I'm terribly sorry, sir. I would like to apologize for this inconvenience, and we have another seat available, so I will go check it for you right now and will check it that whether it's reclined properly. Please give me some moment, sir, and I will assist you to moving to the new seat and also help with your belongings. Thank you for your patience. So อันนี้นะคะก็จะเห็นว่าพี่นะคะได้บอกเนาะว่าเออขอโทษ ขอโทษแล้วไงพี่จะแก้อย่างไร แก้อย่างไงแล้วก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปเช็คก่อน ทุกอย่างบนเครื่องนะคะ ให้น้องเช็คก่อนเสมอนะคะ แล้วค่อยกลับมาเช็คว่ามันมีหรือไม่มี แล้วหลังจากนั้นนะคะ ช่วยเสนอ go extra mile ไปกับเขาค่ะ โดยการอาจจะช่วยเขาย้ายของเขาอาจจะมีของเยอะช่วยย้าย แต่ไม่ได้ช่วยยกเนาะหรือจะช่วยกันยกก็แบบช่วยกันยกแบบเราอ่ะจะต้องให้เขาช่วยด้วยเพื่อให้เขาเช็คสัมภาระของตัวเอง แต่ส่วนมากนะคะมันก็จะมีที่ว่างเสมอค่ะ มันจะมีเป็นที่แบบส่วนมากมันจะไม่ค่อย full flight แต่ถ้าเกิดบางครั้งมันเต็มมากๆ เราจะแก้ยังไง เดี๋ยวนี้ต้องมาเรียนกันในคลาสของพี่กิกกี้เนาะเดี๋ยวพี่ค่อยบอก แต่นะคะ ขอเน้นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อย่าพยายามนะคะละเลยหรือไม่ใส่ใจหรือทำเป็นยุ่ง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเจอหลาย ๆ เคสเนาะที่โดนผู้โดยสารดุหรือว่า complain นะคะ ก็เพราะว่าเราดูไม่ใส่ใจดูไม่เดือดร้อนกับเรื่องของเขา ดูแบบว่าเราเป็นเหมือนแบบนางเฉยอะเฉยชามากๆ ซึ่งอันเนี้ยค่ะก็จะทำให้ผู้โดยสารรู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงแบบแสดงออกทั้งภาษากายแล้วก็ท่าทางแบบนี้ดูไม่ใส่ใจเขาเลย ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ประทับใจเลยกับการที่เราแก้ปัญหาแบบนั้นค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะแก้เขาแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันอยู่ที่สีหน้าแล้วก็การแสดงแล้วก็คำพูดค่ะ มันเป็นอะไรที่เห็นชัดที่สุด แล้วก็อยากจะให้น้องๆระวังมากๆเลยนะคะ ในกรณีนี้ อ่ะฝากอีกนิดนึงนะคะ เราสามารถทำอะไรได้เพิ่มอีกบ้างในกรณีนี้คะนอกจากเราไปหา seat อันใหม่มาให้เขาได้แล้ว เราไปหาทุกอย่างช่วยเขาเรียบร้อยแล้วลอง เราจะมาเฉลยกันนะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้มากกว่านั้นนะคะ คือหนึ่งค่ะ เราควรนะคะที่จะแจ้งให้เพื่อนๆ แล้วก็หัวหน้างานเราทราบด้วยเนาะว่ามันเกิด seat เสียแบบนี้ seat เบอร์อะไร แล้วมันเสียในลักษณะไหนเพื่อให้เขาได้ลง logbook นะคะ พี่ช่างก็จะได้มาอยู่ดูใน flight ต่อต่อไปด้วยค่ะเนาะเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะนะแล้วก็อีกอันนึงค่ะที่เราสามารถที่จะ go extra mile นะคะถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะ ยังไม่เข้าใจคำว่า go extra mile เนาะเดี๋ยวพี่ก็จะขออธิบายสั้นๆนะคะ การ go extra mile คือไปเหนือความคาดหมายของผู้โดยสาร ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำในสายการบินที่ บอกว่าเป็น full service หรือเป็น 5 ดาวนั่นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะจะทำให้ผู้โดยสารนะคะสนใจที่จะกลับมาใช้บริการกับเราอีก เพราะว่าเราบริการเขาได้เหนือความคาดหมายที่เขาต้องการ ดังนั้นให้น้องๆลองคิดดูนะคะว่าในกรณีนี้เนี่ยน้องๆสามารถทำอะไรที่มัน go extra mile ให้เขาได้บ้าง ยกตัวอย่างเลยนะคะ สิ่งที่น้องๆทำได้คืออะไรเอ่ย กลับมาถามเขาค่ะ กลับไปถามไปเช็ค feedback เขาสิ เช็ค feedback ว่าเขารู้สึกยังไงหลังจากที่เขาย้ายที่ อาจจะเสนอผ้าห่มให้เขาเสนอน้ำให้เขา หรืออาจจะไปคุยกับเขาขอโทษอย่างจริงใจ ต้องขอโทษจริง ๆนะคะ ตอนนี้ดิฉันได้อาแจ้งไปแล้วค่ะแล้วก็ได้เขียนรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้นะคะจะทำให้ผู้โดยสารนะคะ รู้ว่าเราได้แก้ปัญหาตั้งแต่แบบเหมือนลงไปที่รากอะค่ะ เราไม่ได้แก้แบบฉาบฉวย เราลงไปที่การเขียนรายงานทำให้ทุกคนทราบแล้วยังกลับมาหาเขา อันนี้จะเป็น extra touch นะคะ ที่เราสามารถทำได้ซึ่งตรงกับความต้องการของสายการบิน สายการบินยกตัวอย่างเช่น หลาย ๆ สายการบินเขาก็จะมีสโลแกนถูกไหมคะ เช่น Touch of Thai Smooth as Silk หรือว่าอย่าง Move Beyond อย่าง Cathay Pacific ซึ่งอันเนี้ยความหมายทั้งหมดอะค่ะ มันก็คือการไปเหนือ การไปเหนือไม่ใช่ไปภาคเหนือ แต่เป็นเหนือความคาดหมายของผู้โดยสาร และเนี้ยค่ะคือจะตอบโจทย์และหนูจะได้checklist ครบ โดยที่กรรมการจะไม่ถามคำถามต่อ แล้วเราก็จะไม่โดนจี้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งนะคะสำหรับ scenario ที่ 2 ที่จะมาเล่า จริงๆมีหลาย scenario มากๆเลยนะคะ แต่ก็ถ้าสนใจลองมาเรียนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ใน question analysis course ของพี่กิ๊กกี้ค่ะ ซึ่งมีนะคะการแบ่งหมวดคำถามนะคะ กว่า 350 ข้อเลยทีเดียว แล้วเรื่องนี้จะจำหมดได้อย่างไร มันจริงๆแล้วอะค่ะอย่างที่พี่บอกเนาะเราไม่จำเป็นต้องจำทุกข้อ แต่เราเข้าใจแล้วก็สามารถ categorize แบ่งหมวดได้ prioritize ได้ว่าอะไรมันสำคัญนะคะ โดยเฉพาะถ้ามัน concern เรื่อง safety อันนี้คือเรื่องหลักที่เราควรจะทราบและควรจะรู้ถูกไหม แต่หลาย ๆ คนก็ยังไม่เข้าใจยังไปมองประเด็นอื่นอยู่ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ค่ะเนาะจริงๆอะเราก็จะสามารถเข้าใจงานลูกเรือ และเข้าใจว่าเนี่ยคือสิ่งที่กรรมการมองหาอยู่ค่ะและวันนี้นะคะก็ฝากเรื่องที่ 2 ไปเท่านี้เนาะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเรื่องที่ 3 ต่อค่ะ บ๊ายบาย